การจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณและโคดดิ้ง เรื่องการทำนายผลลัพธ์จากปัญหาอย่างง่าย ผ่านกิจกรรมเที่ยวกระบี่บ้านเรา ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โดยมีนางสาว Chalisa Suwannarit เป็นผู้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนอธิบายวิธีการแก้ปัญหาด้วยเหตุผลเชิงตรรกะได้ถูกต้อง บอกแนวคิดในการทำนายผลลัพธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นจากปัญหาอย่างง่ายได้อย่างเหมาะสม แสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาอย่างง่ายได้ชัดเจนและแม่นยำ เห็นประโยชน์และความสำคัญของการทำนายผลลัพธ์อย่างแม่นยำ ซึ่งกิจกรรมเที่ยวกระบี่บ้านเราใช้การแสดงลำดับขั้นตอนในการแก้ปัญหาอย่างง่าย ทำได้โดยการนำบัตรคำสั่งมาเรียงต่อกันเป็นขั้นตอน เพื่อเรียบเรียงเป็นโปรแกรมหรือชุดคำสั่ง ในขั้นนำ สร้างสถานการณ์กระตุ้นความสนใจของนักเรียน หากผู้ปกครองสอบถามเส้นทางการไปห้องน้ำ นักเรียนสามารถช่วยเหลือหรือบอกเส้นทางได้หรือไม่
ฟังก่อนว่าผู้ปกครองมาทำอะไร อ๋อ ผู้ปกครองมาถามเราว่า เด็กๆห้องนี้รู้ไหมว่าห้องน้ำของโรงเรียนนี้เนี่ย เดินไปทางไหน รู้ไหมคะ
รู้
อ่ารู้มันเราสามารถเดินได้หลายเส้นทาง
เออ
เส้นทางไหนบ้าง
ไปทางเอ
อ่ะขอตัวแทนบอกเส้นทางหน่อยว่าเราสามารถเดินจากจุดนี้ ไปห้องน้ำได้เส้นทางไหนบ้างอ่ะขอเส้นทางที่หนึ่งตัวแทน
เส้นทางที่หนึ่ง
อ่ะเชิญเลยค่ะเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อย อ่ะถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยยืนอยู่หน้าห้องตรงนี้ เราเดินเส้นทางไหนได้บ้าง เลี้ยวไหน เลี้ยวขวาแล้วเดิน เดินลงบันได แล้วก็เลี้ยวขวาอีกครั้งหนึ่ง เดินตรง แล้วก็เลี้ยวซ้าย
แล้วก็จะถึงห้อง
แล้วก็เลี้ยวขวา ถึงหรือยัง ถึงแล้ว อ่ะตอบเพื่อนเดินไปกี่ครั้งคะ
เจ็ด
เจ็ดครั้ง อันนี้คือเส้นทางที่หนึ่ง มาดูเส้นทางที่สองว่าเดินเลี้ยวกันกี่ครั้ง อ่ะขอเชิญคนที่สองมีไหมเส้นทางอื่นนอกเหนือจากเส้นทางนี้ โอเคเชิญครับ
ตาตายี่ตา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 ยี่
อ่ะมาบอกตรงนี้เลย อ่ะเส้นทางที่สองถ้าเรายืนตรงนี้เราบอกผู้ปกครองว่ายังไงบ้าง
เดินเดินตรงไปทางซ้าย
เดินตรงไปแล้วก็
แล้วก็ เลี้ยว
เลี้ยวไหนคะ
เลี้ยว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 ขวา
เลี้ยวขวา
แล้วก็
และนักเรียนร่วมกันเปรียบเทียบว่าเส้นทางใดสามารถเดินทางได้รวดเร็วที่สุด
นี่ไว้ก่อน
นักเรียนคิดว่าฝั่งไหนเร็วกว่า
ทางนี้ครับ
อ่าฝั่ง A
นี่ครับ
เพราะว่าตอนนี้ห้องเรียนของเราอยู่ฝั่งขวาของอาคารแล้วห้องน้ำของเราก็อยู่ฝั่งขวาของอาคารมันจึงทำให้เส้นทาง
อาคาร
A นั้นเร็วกว่า
ครับ
ซึ่ง ลักษณะแบบนี้ที่เราบอกคุณครูว่าเลี้ยวซ้ายค่ะเลี้ยวขวาค่ะ ตรงไปค่ะเดินลงค่ะเป็นลักษณะการทำนายผลลัพธ์แบบง่ายหรือการแก้ปัญหาแบบง่าย
ในขั้นสอนนักเรียนร่วมกันสังเกตการใช้บัตรคำเพื่อแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาอย่างง่ายจากสถานการณ์
อ่ะวันนี้กิจกรรมของเราก็เกี่ยวข้อง กับตัวเรานี่แหละในฐานะที่เราเป็นเจ้าบ้านถ้ามีนักท่องเที่ยวมาขอความช่วยเหลือ เราจะช่วยเหลือเขาได้อย่างไรบ้าง
ตั้ง
โดยการแก้ปัญหาใช้ตรรกะใช้เหตุผลในการแก้ปัญหาทำให้ได้ตรงตามความต้องการของนักท่องเที่ยวคนนี้ให้ได้มากที่สุด นักท่องเที่ยวคนนี้ก็คือชื่อว่านายมาร์ค โดยเราจะช่วยแก้ปัญหานี้ด้วยการทำนายผลลัพธ์โดยการใช้บัตรคำตามรหัสคำสั่งหรือบัตรคำสั่งสี่ตัวได้แก่ตัวที่หนึ่ง
เดินขวา
เดินขวา
อ่าสีเขียวคือ
เดินขวา
เดินขวา ต่อมา ตัวที่สองคือ
เดิน
เดินซ้ายสีอะไรคะ
ชมพู
สีชมพู
เดินขึ้น
เดินขึ้นสี
สีฟ้า
สีฟ้า ตัวสุดท้ายเดินลงสีส้ม
เดินลงสีส้ม
อ่ะเราใช้ได้แค่สี่สัญลักษณ์นี้เท่านั้นยูเทิร์นได้ไหม
ไม่
ไม่ได้เดินกลับซ้ำทางเดินทวนขึ้นไปได้ไหม
ไม่
ไม่ได้โดยที่คุณครูมีสถานการณ์ให้ดังนี้
เราต้องการจะเดินขึ้นเครื่อง
อ่ะ มาร์คต้องการจะเดินทางไปขึ้นเครื่องที่สนามบินแต่ระหว่างทางเนี่ยมาร์คเกิดหกล้ม จึงจำเป็นจะต้องทำแผล มาร์คสามารถเดินทางได้สี่ทิศทางเท่านั้นดังที่คุณครูบอกไป และต้องหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางต่างๆมาร์คต้องเดินทางเส้นทางใดจึงจะถึงสนามบินเร็วที่สุดอ่ะหน้าที่ของนักเรียนก็คือทำอย่างไรก็ได้ให้มาร์คเนี่ยเดินทางจากจุดสตาร์ทไปจนถึงสนามบินซึ่งอยู่ตรงนี้ โดยที่เขามีการบอกว่ามาร์คเกิดอะไรขึ้น หกล้มแสดงว่ามาร์คจะต้องแวะซื้อยา หรือต้องแวะทำแผล จากแผนผังนักเรียนคิดว่าเราแวะที่ไหนได้บ้าง
แวะได้ทุกที่ครับ
อ่ะที่ store ร้านขายของร้านสะดวกซื้อถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเราทำอย่างไรก็ได้ให้มาร์คเนี่ยเดินทางผ่านสถานที่ขายยา เพื่อที่จะทำแผลได้แล้วก็เดินทางไปยังสนามบิน
เดินขวาครับ
โดยเราสามารถเดินทางผ่านช่องทางที่มีอุบัติเหตุรถชนได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ ผ่านช่องทางที่มีต้นไม้ล้มหักขวางทางได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหมือนกัน โดยการเดินคุณครูจะเดินให้ดูตัวอย่างหนึ่งช่องอ่ะช่องแรกนักเรียนคิดว่าเราเดิน
เดินขวาครับ
อ่าเดินขวา เดินขวา
เดินขวาอีกทีครับ
เดินยังไงต่อ
เดินขวาอีกทีครับ
เดินขวาอีกที
แล้วก็เดินขึ้น
เดินขึ้นครับ
อ่า
แล้วก็แล้วก็เดินขึ้นค่ะ
เดินขึ้นครับ
ต่อไปจะเป็นหน้าที่ของนักเรียนทุกคนแล้วในการช่วย
แล้วก็ เดินขึ้นครับ
กันคิดอ่ะคุณครูขอตัวแทน
ผมเองครับ
ลงครับ
ผมครับ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวให้คนที่ยกมือก่อนเป็นคนแรกสันติสุขเชิญค่ะ
นักเรียนสลับกันออกมานำเสนอโปรแกรมเส้นทางที่ดีที่สุดที่ตนเองสามารถคิดได้
เดินขึ้นสัญลักษณ์สีอะไรคะนักเรียนเดิน
โดยต้องแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผลตามสถานการณ์และเงื่อนไขที่กำหนด
ถึงไหมไหนไหนสีฟ้า อ่ะครับสีฟ้า
เดินขึ้นสองครั้ง
เดินขึ้นกี่ครั้งครับ เดินขึ้นกี่ครั้งคะเพื่อนๆ
สองครั้งครับ
อ่าสองครั้ง ต่อไปต้องเลี้ยวหรือยัง
เดินขึ้น
เลี้ยวแล้วครับ
เลี้ยวครับ
ต้องเลี้ยวเลี้ยวไหนคะเพื่อนๆ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับ
จะถึงครับ
อ่า ต่อไปอันนี้อยู่ตรงไหน
เมื่อนักเรียนทดลองทำกิจกรรมร่วมกันสำเร็จแล้วนั้น ในลำดับต่อมา นักเรียนแบ่งกลุ่มกลุ่มละ สามถึงสี่ คน เพื่อทำกิจกรรมขยายความเข้าใจ โดยใช้กิจกรรมเที่ยวกระบี่บ้านเรา มาเขียนโปรแกรมเส้นทางที่ดีที่สุด ซึ่งก่อนลงมือเขียนโปรแกรมนักเรียนแต่ละกลุ่มจะต้องวิเคราะห์สถานการณ์และเงื่อนไขที่ได้รับ
ไป ที่พักโรงแรมที่จองไว้ แต่เจนนี่พบว่ามีน้ำมันรถไม่เพียงพอ ที่จะเดินทางไปถึงปลายทางได้
สมาชิกในแต่ละกลุ่ม ร่วมการแก้ปัญหาจากสถานการณ์และเขียนโปรแกรม พร้อมบันทึกผลจากการทำกิจกรรมลงในใบกิจกรรม โดยมีครูเป็นผู้อำนวยความสะดวกให้คำปรึกษาและคำแนะนำ
ซ้ายจนจบหนึ่งการเดินทาง แล้วน้องก็มาเริ่มการเดินทางที่สองแล้วเรามาเปรียบเทียบดูว่าส เช่นการเดินทางเนี่ยเส้นทางไหนที่สามารถเดินทางได้เร็วที่สุด เนี่ยพอเราเสร็จเส้นทางที่หนึ่งแล้วเราลองเปลี่ยนใหม่เราลองไปสถานที่อื่นฝั่งอื่นเผื่อมันจะ เดินทางได้เร็วกว่า
หลังจากนั้นตัวแทนนักเรียนแต่ละกลุ่มออกมานำเสนอโปรแกรมเส้นทางที่ดีที่สุดของกลุ่มตนเอง เมื่อได้โปรแกรมที่ดีที่สุดแล้ว สมาชิกร่วมกันอภิปรายและสรุปผลของการทำกิจกรรมเที่ยวกระบี่บ้านเรา
กลุ่มที่ใช้เวลาน้อยที่สุด และทำตามภารกิจ ครบทุกอย่าง
กี่ครั้งคะใช้ไปทั้งหมด
หกครั้งครับ
อ่ะสิบหกครั้งและทำภารกิจครบเพื่อนๆเห็นด้วยไหมเห็นด้วย โอเคเรียบร้อย
ในขั้นสรุป ครูและนักเรียนร่วมกันสรุปความรู้
ยากไหมการหาเส้นทาง ไม่ยาก อ่ะแต่เราต้อง
ใช้สมอง
คิดให้ดีแล้วก็อย่าลืมเงื่อนไขของมันว่าเงื่อนไขบอกว่าอะไรบ้างต้องใช้ตรรกะในการแก้ปัญหาอย่างเช่นเขาบอกว่าน้ำมันหมดเราก็ต้องรู้ว่าต้องแวะไปที่ปั๊มน้ำมันก่อนไม่นั้นเราก็ไปไม่ถึงจุดหมายปลายทาง หรือถ้าเขาบอกว่าต้องการซื้อขนม เราจะไปแวะซื้อขนมที่วัดถ้ำเสือไหม เพราะว่าวัดถ้ำเสือลานเสือเป็น สุดท้ายนี่คือเพียงแค่ลักษณะการแก้ปัญหาทำนายผลลัพธ์เพียงแค่แบบแบบเดียวก็คือแบบเรียงลำดับขั้นตอนโดยใช้บัตรคำสั่ง ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาอย่างง่าย เดี๋ยวคุณครู จะบอกลักษณะ การทำนายผลลัพธ์แบบอื่นอย่างเช่นคุณครูถามว่านักเรียนคิดว่าถ้านักเรียนไม่ตั้งใจเรียนผลจะเป็นอย่างไร ขอผลกลุ่ม C เป็นยังไงถ้าไม่ตั้งใจเรียน อ่ะสอบตกกลุ่ม A เป็นยังไงบ้างถ้าไม่ตั้งใจเรียน อ่านหนังสือไม่ออกกลุ่ม B
โง่ครับ
โง่กลุ่ม D โง่เหมือนเดิมอ่ะนี่คือเหตุผลที่นักเรียนตอบมาคำตอบเหล่านี้ซ้ำกันไหม ไม่ซ้ำอ่ะไม่ซ้ำกันแต่ทำไมเราถึงเรียกว่าการทำนายผลลัพธ์เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ได้เกิดขึ้นเป็นแค่ทำนายผลลัพธ์เฉยๆนะคะอ่ะซึ่งเราจะเรียนเรื่องนี้ในสัปดาห์ต่อไป เดี๋ยวหลังจากนี้จะให้นักเรียนประเมิ เพื่อนในการทำงานร่วมกันในกลุ่ม และคุณครูจะเป็นคนประเมินผลงานนักเรียนและประเมินพฤติกรรม